ามสี่ สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Channel Gingerhair กันอีกครั้งครับ เป็นไงบ้าง intro นะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบ วิในการกดให้มันทันนะ ข่าวอย่างที่บอกเลยนะครับ เขียนอยู่ตอนนี้นะ คูณ สิบ พรุ่งนี้นะครับ ณ ปัจจุบันวันที่ สิบเอ็ด เดือน แปด สองพันยี่สิบสอง คูณ สิบ วันแม่นะครับ มีแชมเปี้ยนรายชื่อดังนี้ ผมเริ่มจาก Void ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาสรุปชื่อตอนท้ายอีกทีนึงนะครับ Void นะครับ ตัวที่คูณครับ คือ ชากัวนะครับ กิ้งก่าบ้าพิษตัวนี้ครับ ตัว damage dealer ที่ตีซ้ำๆ ย้ำๆ ช้ำๆ นะครับ แรงเร็วสนุกสนานนะครับ ตัวนี้จะคูณ สิบ ในวันพรุ่งนี้จาก Void Legendary นะครับ และ แน่นอนนะครับ มี Void คูณ สิบ Legendary ก็ต้องมี Void คูณ สิบ Epic และตัวนั้นคือ อูโรกริม ทุกคนเริ่มเดาธีมกันออกแล้วใช่ไหมครับ อูโรกริมจะเป็น Epic คูณ สิบ สำหรับวันพรุ่งนี้ครับ ทีนี้เรามาดูฝั่ง Legendary ธรรมดากันบ้าง ตัวแรกที่จะคูณครับผม Bad El Khazar คูณ สิบ ครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับ Bad El Khazar คูณ สิบ มาแน่นอน และตัวต่อไปครับ หลายๆคนชอบตัวนี้นะครับ วางพิษสนุก เซตพิษสบาย เขา Valax นะครับ คูณ สิบ พรุ่งนี้ธีมเซตพิษมาแน่นอนครับ ไปดูที่ Epic กันบ้างนะครับ ไปดูที่ Epic กันบ้าง เรามี เอ่อ Epic ธรรมดาธรรมดานะครับ จากเผ่า Lizardmen แฝงเข้ามาด้วย เพราะเขาวางพิษได้เหมือนกัน สกรา เอ้ยไม่ใช่ Aox The Rememberer นะครับ ตัวนี้ก็วางพิษได้ดีพอสมควรจะคูณ สิบ ในวันพรุ่งนี้ และแน่นอนครับ Epic ที่ผมไม่มีนะครับ สกราบิอุสนะครับ วางพิษได้ Epic คูณ สิบ วันพรุ่งนี้ครับ และ Epic อีกตัวหนึ่ง ตัวสุดท้ายที่จะคูณ สิบ ในวันพรุ่งนี้คือ Venomage นะครับนะสำหรับ Epic คูณ สิบ พิษทั้ง สาม ตัว แต่ถ้ามันมีแค่นี้ก็ไม่น่ามีอะไรตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าสิ่งที่น่าตื่นเต้นคือพรุ่งนี้ คูณ สิบ Teodor the Savant ถ้าใครยังไม่ hype ถ้าใครยังไม่ตื่นเต้น ผมแท็กลิงก์คลิปที่คุณควรดูณวินาทีนี้ไว้ตรงนี้เลย นะครับ ไปดูคลิปนั้นซะ แล้วคุณจะรู้ว่าทำไม มันตื่นเต้นขนาดนี้นะครับผม Teodor the Savant ครับ พรุ่งนี้คูณ สิบ จากหินฟ้าและหินทองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างคูณ สิบ รอบนี้อยากได้ตัวไหนเป็นพิเศษนะครับ ทิ้งคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปแล้วกันนะวันนี้ผมลาไปก่อนครับ